มาต่อกันที่พ่อแม่พี่น้องคะ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือมสธค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ข่าวสาร การสรรหาอธิการบดี เพื่อทำหน้าที่รับผิดชอบการบริหารงานของมหาวิทยาลัย มีวาระ สี่ ปีค่ะ โดยประกาศรับสมัครบุคคลที่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งอธิการบดี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ผู้สนใจสามารถดาวน์โหลดใบสมัคร และอ่านรายละเอียดอื่นๆได้นะคะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หัวข้อการสรรหาอธิการบดี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยยื่นใบสมัครพร้อมกับแนบเอกสารหลักฐานให้ครบถ้วนด้วยตนเองนะคะ ที่สำนักงานสภามหาวิทยาลัยชั้นสอง อาคารบริการหนึ่ง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช หรือส่งใบสมัครพร้อมเอกสารหลักฐานทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะคะ ไปที่เลขานุการคณะกรรมการสรรหาอธิการบดี สำนักงานสภามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ถนนแจ้งวัฒนะ ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในวันและเวลาราชการนะคะ และยังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สองสอง หรือ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สองสี่ ค่ะ